ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อยู่กับ Sakurazon วันนี้ก็จะมาทำคลิปแนะนำตัวนะคะ ก็เป็น demo นะคะส่ง ให้กับVTuber นะคะก็ ชื่อซากุระนะคะหรือชื่อการนะคะอายุ 24 ปีนะคะ ตอนนี้ กำลังจะเรียนจบแล้วนะคะมีความสามารถพิเศษเป็นภาษาพูดภาษาจีน แปลงานจีนอยู่นะคะแล้วก็ พากย์ภาษาจีนได้ด้วยนะ แล้วก็มีผลงานฝึกพากย์อยู่เล็กน้อยนะแบบว่าแล้วก็มีความสามารถพิเศษในการทำเสียง chipmunk หรือตัวละครที่เกี่ยวกับ monster ค่ะ จนได้ฉายาว่า นักฝึกพากย์สาย monster ไปแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ เป็น No one เลยค่ะ อาจเดี๋ยวมีความสามารถร้องเพลงบ้างนิดหน่อย แต่ส่วนใหญ่จะแรปมากกว่าค่ะ คือจะไม่ค่อยชอบเสียงอื่นๆ มีเพลงแรปแล้วก็มีแต่งเพลงบ้างนิดหน่อย พูดภาษาญี่ปุ่นได้เล็กน้อยค่ะ ไม่เยอะนะคะเดี๋ยวจะโชว์ demo ให้ดูค่ะ แล้วก็เราจะแปะช่องของเราเอาไว้นะคะ เป็นช่องที่เอาไว้ใช้ลงผลงานฝึกพากย์นะคะ มีทั้งใน Bilibili และใน YouTube นะคะ
นี่แหละคือ พลังทั้งหมด ของพวกเราล่ะ
เป็นคนที่แปลกชะมัดเลยอะ ถ้าจะไม่ปกติอะไก่อ่อนแบบนี้โดนไปแค่แป๊บเดียวก็คงจะร่วงแล้ว ดีครับ พามาให้แล้ว หมอนี่คือไมกี้ อะ
ช่วงเวลานั้น ไมกี้ได้วิ่งตรงเข้าไปหาซาเมยามะ แล้วกระโดดเตะ
ไอ้พวกที่เก่งแต่เวลาอยู่กันเป็นฝูงเนี่ย มีธุระอะไรกับฉันเหรอ
วันหยุดครอบครัวต้องมีแต่ความสนุก ผ่อนคลาย ใช้เวลาทำความรู้จักกัน แต่ตอนอื่นต้องมีกฎกันก่อนนะ
เดฟ ไม่เอาหน้า กดหน้ามาเป็นชื่อต้นของฉันเลยนะ ฉันคือราชาของโลกเด้ว้าวเย้โอ้ซีเรียสเหรอ เราจะได้ไปกินข้าวกับกัปตันงั้นเหรอ
ไม่ คนเดียว ฉันต้องไปขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับเรื่องที่อันวินทำ
ว้า วเย้ นี่มันไม่ยุติธรรมเลยอะ เขาทำให้ฉันเป็นบ้า และไม่นานเขาก็จะทำให้คุณเป็นบ้าเหมือนกันหวัดดีเดฟ
อันวิน โอ้
To the O U R rock it non-stop till the mic gets dull.
อันเวน
ฉันและอยากจะอ้วก Alvin and the Chipmunks เรือล่ม
Ra ra ah ah, Roma Roma ma ga ga ooh la la. Want your bad romance.
คริสต์มาสนี้
ทุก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 เรื่องราวของเธอยังลังเลไม่ว่าจะกี่ครั้งแต่ความมันไปตัวของฉันเรื่องราวของเธอเพราะตัวเธอฉันนั้นไม่เข้าใจและฉันไม่รักฉันก็ด้วยฉันนั้นไม่เข้าใจแต่เราก็รู้อยู่แต่ใจเพราะตัวของฉันเองที่ไม่เคยยอมรับมันหากตัวของฉันไม่ยอมแพ้ต้องทำร้ายมันซะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับ demo ผลงานทั้งหมดของเราที่ทำมาทั้งหมดนะคะ จริงๆยังมีผลงานการ cast เกมแล้วก็ เล่น Unite นะคะบางช่วงที่ไปแบบนั่งเล่นกับเพจอื่นๆนะคะ จริงๆก็เคยติดตัวสำรองของทีมแข่งอยู่โปเกมอน Unite เหมือนกัน แต่ตอนเล่นก็คือแบบได้รับฉายาว่า มิมเฟียสายโหดค่ะเป็นคนที่เล่นมิมเฟียเก่งมากเป็นโปรด้านมิมเฟียนะคะก็ นั่นแหละฝากตัวด้วยนะคะก็นี่คือ demo ทั้งหมดของหนูนะคะขอบคุณที่ รับฟังนะ